สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะตัวเดียววิ่งล่างของเรานะคะแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้นะคะท่านผู้ชม จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะตัวเดียววิ่งล่างในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จ้ะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งล่างของเราหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลัก10ครั้งที่2 3ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะท่านผู้ชม จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลัก10ครั้งที่2 3ครั้งนะคะท่านผู้ชม8คูณ3นะคะ24 24บวก9 24บวก9 33นะคะได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก30สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก30เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้การคำนวณของเรานะคะเลข3นะคะตัวเดียวเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออกมาแล้ว30นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ครั้งที่2 3ครั้งนะคะท่านผู้ชม6คูณ3นะคะ18 18บวก9 27 27ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชมจะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเราในงวดนี้เลขเด่นเลข7นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออกมาแล้ว57เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ครั้งที่2 3ครั้ง8คูณ3นะคะ24 24บวก6นะคะ30 30ได้เลขเด่น0นะคะท่านผู้ชมจะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออกมาแล้ว07สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวออก07เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเราในงวดนี้เลข0นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออกมาแล้ว07เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ครั้งที่2 3ครั้งนะคะท่านผู้ชม3คูณ3นะคะได้9 9บวก4นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก03สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว03เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลข3นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก03นะคะ03นี้คืองวดประจำวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเราเลข3เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างจ้ะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1เมษายนพศ2565นะคะ แนวทางการคำนวณของเราในวันนี้ตัวเดียววิ่งล่างนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ถ้าไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม หลัก10ครั้งที่2 3ครั้งนะคะ8คูณ3 24 24บวก9นะคะ33 33ได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชมเลข3ในงวดนี้มาอีกนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าสูตรคำนวณของเราจะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเราตัวเดียววิ่งล่างในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเลข3นะคะในงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ